วันนี้มาเริ่มต้นกันด้วยหมูวิทวัฒน์ค่ะ มือกลองของวง Sweet Mullet นั่นเอง ที่ถูกโจรขึ้นบ้านนะคะ งานนี้ก็โดนขโมยทรัพย์สินไปหลายอย่างเลยทีเดียว เล่นเอาเจ้าตัวเนี่ยเครียดไม่น้อยเลยค่ะ โดยเพจ Sweet Mullet นะคะก็ได้แจ้งข่าวเขียนเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า ในคืนวันที่ 24 ตุลาคมเวลาประมาณตี 2กว่าค่ะ มีคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปขโมยทรัพย์สินในบ้านของหมูSweet Mullet นะคะ สิ่งที่ได้ไปก็คือโทรศัพท์ เงินสดแล้วก็คอมพิวเตอร์ MacBook ค่ะ นอกจากจะเสียทรัพย์แล้วนะคะ ในคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นเนี่ยก็มีข้อมูลเพลงของวงหลายเพลงเลยทีเดียว รวมถึงเพลงซิงเกิลใหม่ที่กำลังจะปล่อยในไม่ช้านี้ด้วยค่ะ แต่ยังมีความโชคดีก็คือในเวลานั้นนะคะ พี่หมูยังไม่หลับ แต่ว่าคนร้ายเนี่ยไม่ได้เข้ามาในห้องที่พี่หมูอยู่นะคะ เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยมีอาวุธแน่นอน ถ้าเจอกันจริง ๆ มีสิทธิ์อาจต้องได้หามือกลองใหม่ค่ะ เรื่องนี้ก็ได้แจ้งความแล้วก็เข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณตำรวจได้เข้ามาเก็บหลักฐานเพื่อสืบหาคนร้ายต่อไปค่ะ